นี่ล่ะค่ะคือเลขฮานอยของเฮามื้อนี้ พิเศษวิ่งรูด 4 กับ 0 เนาะค่ะ สำหรับตัวเด่นก็คือขีดเส้นใต้ไว้สีแดงน่ะเนาะค่ะ สองตัวก็สิมี 35 36 46 47 ปกติรูดวิ่งก็ 0 กับ 6 เนาะค่ะ สองตัวก็ 68 69 79 70 VIP วิ่งรูดก็ 0 กับ 8 ค่ะ สองตัวก็ 80 81 70 31 นี่ล่ะค่ะ คือฮานอยของเฮา ทางอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดเอาใจพี่น้อง FC เฮาอย่างบักสุดฤทธิ์สุดเดชล่ะค่ะ เดิกดื่นเที่ยงคืนทางบ้านเพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้หลับได้นอนอยู่ค่ะ เพิ่นกันเพิ่นกองเลขมาให้พี่น้อง FC เฮาได้เบิ่งได้ตามกัน ผู้มักกะจัด ผู้ขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากัน พี่น้อง FC เข้ามาเบิ่งค่ะ มักค่ะชอบก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ ทางช่องของเฮาก็ขอขอบคุณค่ะ สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้ มื้อนี้แอดก็ขอจบคลิปไว้ก่อน สวัสดี